สวัสดีครับมาพบกับช่อง Job On The Road นะครับ วันนี้นะครับก็หลังจากเสร็จสิ้นงานประจำอีกเช่นเคยนะครับเราก็จะมาอยู่ในชุดพิเศษของลาล่ามูฟและไลน์แมนนะครับ งานแรกนะครับเรามาอยู่กันที่ลาดพร้าวนะครับแขวงและเขตจอมพลนะครับก็ได้งานร้านแมคโดนัลล์นะครับอยู่ภายในยูเนียนมอลล์นะครับ งานนี้นะครับเป็นงานสั่งซื้ออาหารนะครับลูกค้า ยังไม่ได้สั่งที่ร้านนะครับต้อง ให้ทางไลน์แมนเป็นคนสั่งนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปสั่งอาหารให้ลูกค้าก่อนครับ สวัสดีครับสั่งอาหารครับ เอ่อ
ร้อยสี่เก้าค่ะ ค่ะ
ครับ โอเคครับตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ในร้านแมคโดนัลล์เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มาสั่งอาหารให้ลูกค้านะครับเป็นงานสั่งซื้ออาหารนะครับงานสั่งซื้อคือว่า ทางลูกค้านะครับจะเป็นคนสั่งออเดอร์เองนะครับ แล้วก็จะออเดอร์มาที่แอป LINEMAN นะครับแล้วก็จะให้ LINEMAN นะครับไป สั่งที่หน้าร้านนะครับส่วนงาน อาร์ เอส หรือว่างาน ซื้ออาหารโดยปกตินะครับก็คือ ทาง ลูกค้านะครับจะสั่งอาหารกับทางร้านไว้แล้วครับก็จะให้เราแค่ไปรับอาหารของลูกค้าที่สั่งไว้นะครับงานนี้เป็นงานสั่งซื้อครับผมก็ต้องมาสั่งซื้อให้ลูกค้าเองนะครับก็จากที่แมคโดนัลล์นะครับยูเนียนมอลล์นะครับ ลาดพร้าวครับไปส่งให้ลูกค้ากันที่ซอยลาดพร้าวซอยหนึ่งนะครับก็ระยะทางประมาณเก้าร้อยเมตรนะครับ ไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับก็ได้ค่าขนส่งไปห้าสิบห้าบาทนะครับและก็ตอนนี้นะครับสินค้าพร้อมนะครับเดี๋ยวเราออกเดินทางไปส่งสินค้าให้ลูกค้านะครับก่อนที่จะ ไปส่งสินค้าลูกค้าเดี๋ยวเราไปโทรหาลูกค้ากันก่อนนะครับเพื่อให้ลูกค้าเตรียมตัวแล้วก็ให้ลูกค้ายืนยันรายการอาหารที่ได้สั่งมานะครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าผมจากไลน์แมนนะครับ คุณลูกค้าอยู่ในซอยลาดพร้าวซอยหนึ่งนะครับ เลี้ยวขวา โอเคงั้นเดี๋ยวผมประมาณไม่เกินห้านาทีเดี๋ยวผมถึงแล้วโทรหาอีกทีนะครับ ได้ครับได้ครับไม่เป็นไรครับ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อ่าขอชื่อบัญชี
เอ่อไทยพาณิชย์ครับ
โอนแล้วค่ะเรียบร้อย
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ โอเคครับก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับจาก แมคโดนัลล์ยูเนียนมอลล์นะครับส่งให้ลูกค้าใกล้ๆนะครับไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับก็ระยะทางประมาณเก้าร้อยเมตรนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรองานต่อไปกันเลยครับ นี่ครับ ไลน์แมนครับ
พี่ LINE MAN ยอดเท่าไหร่คะ
อ่าแปดร้อยแปดสิบสามครับหนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ดเจ็ดแปด หมดเลยกู
สองถุงนะคะ
ครับ แปดสิบสาม
ครบนะพ่อย ครบค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
โอเคครับผม
สวัสดีค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้ครับผมก็ได้หนึ่งออเดอร์นะครับ เป็นออเดอร์ร้าน เค เอฟ ซี นะครับ อยู่ภายในเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนะครับ ก็ จากที่นี่ไปนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้ากันที่ถนนประชาชื่นนะครับ แถวแถวบางซื่อ แถวตลาดบางซื่อนะครับ ก็ระยะทางนะครับประมาณ หกจุดสี่ กิโลเมตรนะครับ งานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งทั้งหมดเอ่อเก้าสิบสาม บาทนะครับ ตอนนี้นะครับสินค้าก็พร้อมนะครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางไปส่งสินค้าลูกค้าเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอโทรหาลูกค้าก่อนออกเดินทางทุกๆครั้งนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเอ่อยืนยันรายการอาหารแล้วก็เป็นการเตรียมตัวที่จะรอสินค้ารออาหารจากเรานะครับ เดี๋ยวเรามาโทรหาลูกค้ากันครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าผมจากไลน์แมนนะครับ คุณลูกค้าอยู่ ห้าเจ็ดเจ็ดทับเก้าสิบหก นะครับ ประชาชื่น ไทยทูนนิเวศโอเคครับ เดี๋ยวผมพิมพ์แล้วโทรหาอีกทีนะครับ ครับผมว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เท่าไหร่นะคะ
นี่ครับ เก้าร้อยสามบาทครับ
อ๋อ คิดไปเก้าร้อยสิบอะค่ะเก้าร้อย
เก้าร้อยสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบ ครับ โอเคครับ ก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าลูกค้าที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นงานส่งอาหาร เค เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวก็เราไปรองานต่อไปกันเลยครับ สวัสดีครับไลน์แมนครับคัตสึยะโอเค ยอดหนึ่งร้อย
ยามา
ใช่ งง หนึ่งห้าสี่ครับ
หนึ่งห้า ประมาณหนึ่งพัน
ครับ
เป็นร้อยสี่สิบหกบาทค่ะ
ครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้อีกหนึ่งออเดอร์นะครับ กลับมากันที่ยูเนียนมอลล์แล้วนะครับ มารับอาหารให้ลูกค้านะครับ เป็นร้านคัตสึยะนะครับ ก็จากร้านคัตสึยะไปส่งให้ลูกค้ากันที่ธนาคารทหารไทยสำนักงานใหญ่นะครับ ก็จากที่นี้ไปนะครับ ระยะทางประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ งานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งทั้งหมด หกสิบสอง บาทนะครับ และตอนนี้สินค้าพร้อมนะครับ เดี๋ยวเราออกมา ตอนนี้สินค้าพร้อมนะครับ เดี๋ยวเราไปโทรหาลูกค้าสักครู่ครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าผมไลน์แมนนะครับ คุณลูกค้าอยู่ธนาคารทหารไทยนะครับ ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไม่เกินสักห้านาทีเดี๋ยวผมถึงก็โทรหานะครับ ครับผมนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ ก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าลูกค้าที่เรียบร้อยนะครับ จากร้านคัตสึยะยูเนียนมอลล์นะครับ มาถึงกันที่ธนาคารทหารไทยสำนักงานใหญ่นะครับ ก่อนเดี๋ยวยังไงนะครับ เราไปรับงานต่อไปกันเลยครับ ไลน์แมนจ้า
มีอะไรบ้าง
เอ่อกาโต้แยมโลสองครีมบัฟแปดโลลายเสืออ่านอ่านก่อนครับ
โอ้เราโรลายเสือกาแฟเขาไม่ได้ผลิต
เหรอ
อืม กาโต้ยำโลอันไหนอะ
เดี๋ยวนะ
มันเป็นสามเหลี่ยมเปล่า
อืมผมไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ไม่มีไม่ได้ผลิตตัวนั้น
อันเป็นสามเหลี่ยมไม่มี
อืม ครีมพับอะมี
ครีมพับมีมีแต่ครีม
ครีมพับ
ครีมครีมพับเหรออย่างเงี้ยเหรอ
ครีม อืมไอ้พวกลายเสือเขางดผลิตแล้วก็กาโต้ยำโลอ่ะ
อืม
เขาก็งดผลิตช่วงโควิด
อ๋อเดี๋ยวแป๊บโทรหาลูกค้ากัน
อืม มันจะเป็นกล่องสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยแหละมันจะเป็นหน้ามะพร้าว
อืม
ส่วนสองตัวนั้นไม่ได้ผลิตเลยตั้งแต่โควิดมา
ตกใจ
ต้องให้เขาคุยก็ได้เรานะ
ครับได้ได้เดี๋ยวผม
เพราะว่าไลน์แมนจ่ายเงินสดอยู่แล้ว
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณลูกค้าผมไลน์แมนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ มันไม่มีอะไรไหมครับ
กาโต้ยำโลกับโลลายเสือไม่มี
ไม่มี
ครับ
เป็นโลพวกสับปะรดใบเตยพวกเนี้ยกล่องเนี้ย
กระโต้ยำโรไม่มี
ครีมพับอะมี
มีแต่ครีมพับอย่างเดียวครับ
มีแต่ครีมพับอย่างเดียว
ครับ
สี่ชิ้น
แล้วสี่ชิ้นด้วย
ค่ะ
อ๋อ
เหลือสี่ชิ้นด้วยชีวิต
ใช่ครับ
เอาอย่างอื่นไหมตอนนี้มีโปรเค้กนะ ซื้อสามชิ้นลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไม่
เอาไหมลูกค้าเอาไหม
ที่อยากกินก็ไม่มี
ใช่ครับ
เอาครีมพับสี่ชิ้นเอามาก็ไม่คุ้มค่าส่งแล้วเนี่ย
ใช่ครับเดี๋ยวลูกค้าจะยกก็ได้ครับไม่เป็นไรครับยกเลิกก็ได้
งั้นขอขออนุญาตยกเลิกนะคะ
ครับได้เดี๋ยวคุณลูกค้ากดให้ผมเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เอ
โอเคครับผมก็ได้อีกหนึ่งออเดอร์นะครับเป็นออเดอร์สั่งซื้อนะครับเป็นร้านกาโต้เฮาส์อยู่ภายในปั๊มน้ำมันซัตโก้สาขาถนนวิภาวดีนะครับแต่ว่านะครับสินค้าหมดนะครับไม่สามารถที่สั่งซื้อได้นะครับลูกค้าก็เลยยกเลิกไปนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปรองานต่อไปเลยครับ โอเคครับผมก็ได้อีกหนึ่งออเดอร์นะครับเป็นออเดอร์ส่งเอกสารวางบิลนะครับจากตึกเราเป็นง่วนนะครับไปกันที่ซอยลาดปลาเค้านะครับระยะทางก็ประมาณ หกจุดสี่ กิโลเมตรนะครับงานนี้เป็นงานไปกลับนะครับก็รวมระยะทางครับ หกจุดสี่ กิโลเมตรก็เป็น สิบสองจุดแปด กิโลเมตรนะครับงานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไปทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับเดี๋ยวเราไป ไปวางบิลให้ลูกค้าแล้วก็กลับมาที่เดิมกันครับ วางบิลครับ
ครับ หน้านี้ก็ได้ครับ
เซ็นเซ็นรับใบนี้โอเคครับ
เอาเป็นหลังกลับใช่ไหมคะอันนี้
ครับ ขอบคุณครับ โอเคครับก็เสร็จสิ้นงานวางบิลให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเอกสารนะครับกลับไปคืนที่เดิมครับที่ตึกเล่าเป้งง้วนที่ ถนนวิภาวดีนะครับก็จากนี้ไปก็ระยะทางเท่าเดิมครับ หกจุดสี่ กิโลเมตรนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้ครับผมก็กลับมาถึงสถานที่ต้นทางนะครับเดี๋ยวเราขึ้นเอางานไปคืนให้ลูกค้ากันบนชั้น ยี่สิบแปด ภายในตึกเล่าเป้งง้วนนะครับถนนวิภาวดีนะครับก็เดี๋ยวเราเอาเอกสารขึ้นไปคืนให้ลูกค้าเลยครับ เรียบร้อยครับ สักครู่ครับ ทอนสามสิบเอ็ดครับ ขอบคุณครับ โอเคครับก็เสร็จสิ้นงานส่งเอกสารรับเช็ควางบิลของลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับงานนี้นะครับจบงานก็ได้ไปหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเราไปรองานต่อไปกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้นะครับผมก็ได้อีกหนึ่งออเดอร์นะครับเป็นออเดอร์ร้าน เค เอฟ ซี นะครับก็ช่วงนี้นะครับ เค เอฟ ซี มีโปรโมชั่นนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับซื้อวิงแซบสิบชิ้นแถมสิบชิ้นนะครับ จากโลตัสลาดพร้าวนะครับเราไปส่งกันที่ถนนวิภาวดีนะครับระยะทางจากตรงนี้ไปนะครับประมาณ สี่จุดสาม กิโลเมตรนะครับงานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไปทั้งหมดนะครับ เจ็ดสิบบาทนะครับก็เดี๋ยวเราโทรหาลูกค้าแล้วก็ออกเดินทางมาส่งสินค้าลูกค้านะครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าผมไลน์แมนนะครับ คุณลูกค้าอยู่ครับบ้านเลขที่ครับเจ็ดทับสี่ศูนย์เก้านะครับ บนสองสี่เดี๋ยวประมาณไม่เกินสิบนาทีเดี๋ยวผมถึงแล้วโทรหานะครับ ครับผมครับสวัสดีครับ หนึ่งเก้าสามครับ ทอนเจ็ดบาทขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าให้ลูกค้าที่เรียบร้อยนะครับก็เป็นงาน เค เอฟ ซี นะครับจาก เค เอฟ ซี โลตัสลาดพร้าวนะครับมาถึงกันที่ถนนวิภาวดีนะครับ ก็ งานนี้นะครับเป็นงานสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ครับ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปยอดนะครับ โอเคครับก็มาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับผมก็จะมาสรุปยอดนะครับประจำวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับก็ทั้งหมดนะครับวิ่งวันนี้นะครับได้ไปห้างานนะครับก็รวมๆแล้วก็ได้ยอดเต็มๆนะครับทั้งหมดสี่ร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ ถ้าหักลบกับค่าภาษีและค่าบริหารจัดการแอปนะครับก็ เหลือประมาณสามร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ